สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ เรามาดูหลักการพิจารณาขอบกระบอกของเหรียญนะครับ โดยเฉพาะเหรียญคณาจารย์นะครับ ยุคต้นๆนะครับ องค์นี้จะเป็นขอบกระบอกนะพี่น้องที่รักครับ เป็นเหรียญที่ สวยสดงดงามของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ขอบกระบอกเนี่ยลักษณะของขอบจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ จะมีความเรียบเสมอกันทั้งสองด้านเห็นไหมครับจะมีความเรียบ เกิดจากการอัดกระบอกนะครับโดยการตัดก่อนนั่นแหละครับตัดทองแดงนะครับแล้วก็ เข้าอัดกระบอกนะครับลักษณะของการอัดอย่างนี้นะครับอัดลงไปอย่างนี้เลยนะฮะอัดกระบอก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันจะเรียบ นะครับ เหมือนรางรถไฟสองด้านเลยเห็นไหมครับจะเรียบ นะฮะจะเรียบเรียบมากนะครับจะเรียบ นะเห็นไหมครับจะมีความเรียบพี่น้องนี่ฮะ จะมีความเรียบเสมอกันนี่ครับเราจะเห็นร่องรอยของการตัดเห็นไหมครับ ตัดก่อนเข้ากระบอกเห็นไหมครับมีร่องรอยการตัดเห็นไหม นี่ ซูมเห็นร่องรอยการตัดเห็นไหมครับ ร่องรอยการตัดเห็นไหมนี่ฮะ แต่ว่า ตัดยังเห็นร่องรอยการตัดยังไงนะครับก็ยังเป็นขอบกระบอกเพราะอะไรครับเพราะว่าสองข้างนี้ มันเท่ากันเสมอกันเห็นไหมครับ เสมอกันถ้าเป็นการตัดแบบเครื่องตัดทั่วไปมันจะเป็นการตัดฉีกเห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่เป็นการตัดฉีกครึ่งหนึ่งมันจะฉีกออกแต่นี่ไม่ใช่เห็นไหม นี่ครับจะเรียบนี่ฮะจะเรียบ เลยและอีกสำคัญสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่ขอบจะบอกจะมาพร้อมกับห่วงเชื่อมพี่น้อง จะมาพร้อมกับห่วงเชื่อมเห็นไหมครับห่วงเชื่อมเพราะอะไรเพราะว่าตอนเข้าขอบกระบอกเนี่ยมันจะไม่มีห่วง นะครับ แล้วก็ <coughs> จุดหนึ่งที่สังเกตนอกจากว่า ตัวประสานต้องมีความเก่านะฮะขอบเหรียญกับห่วงที่เป็นเหรียญเนี่ยครับเนื้อโลหะเนี่ยต้องเป็น เนื้อโลหะที่ได้อายุนะฮะ คือมีลักษณะสีเหมือนกัน นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะฮะเป็นเนื้อทองแดง นะครับ เป็นขอบกระบอกนะพี่น้องที่รักครับเป็นหนึ่งในเหรียญที่ถือว่าสวยงามนะครับมีความงดงาม นะครับ นี่ครับหลวงพ่อคงขอบกระบอกเห็นไหมฮะ จะมีการลักษณะห่วงเชื่อมนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาเลยนะฮะห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะครับพี่น้องครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะอะไรฮะ คล้ายๆกับรางรถไฟเห็นไหมครับพี่น้องครับ ต้องให้ชัดนิดนึง นะฮะลักษณะคล้ายๆ เดี๋ยวนะฮะ แล้วชัดแล้วอย่างนี้นะฮะเป็นรางรถไฟเห็นไหมครับ เรียบเสมอกันเลยนะฮะ มีห่วงเชื่อมนะพี่น้องครับนี่ครับลักษณะของการ